มือกูทำไมเป็นแบบนี้ แม่ง ฉันก็คือซุปเป็ดสกัดตัวฉันสกัดมาจากขนตูดเป็ดเนี่ยพูดแล้วจะหาว่าคุยไอ้สัสฉันน่ะคือตัวที่โคตรพ่อโคตรแม่เทียบถึงหน้าตาอาจจะดูเหมือนหุ่นยนต์แต่หำพี่ก็ไม่สุขสนนะน้องเอ้ยเอาง่ายๆใช่คือมนุษย์ดัดแปลงไอ้คนที่ดัดแปลงฉันน่ะมาตัดหำฉันออกไปด้วยไอ้เสือนี่แล้วกูจะสืบพันธุ์ยังไงล่ะเนี่ยตอนเอาออกเนี่ยมาถงมาถามสุขภาพกูสักคำมันฉีดยาสลบปั๊บกูหลับปุ๊บมันตัดปั๊บเรียบร้อยตื่นขึ้นมาหำกูหายเลยแล้วก็ดัดแปลงให้มือกูใหญ่ใหญ่ไอ้เหี้ยหนักเหลือเกินพูดง่ายๆก็ไม่เหลือความเป็นคนและสลัดผักโอเคเราคือซุปเป็ดสกัดเราจะต้องฟาร์มฟาร์มเพื่อเก็บ buff แดงไปต่อสู้กับศัตรูและแบกทีมอยู่บนหลัง พูดมาแล้วเหมือนพระเอกเลยไอ้สลัดผักไอ้เชี่ยนั่นตายสักทีเถอะเป็นแค่กระปอมหำแดงๆแท้ๆถ้ามันขัดขืนไปได้กระปอมนะเขาอยู่บนต้นไม้สลัดผักกูอะไรสัตว์ที่มีปัญหากันเหรอมึงจะบอกมามึงเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยเป็นแค่กระปอมตัวน้อยๆแท้ๆหกสิบสองบาทเองเหรอไอ้มังกรน้อยมึงรู้จักซุปเป็ดสกัดเปล่าเนี่ยมึงอย่าย้ำนะเว้ยกูนี่ระดับไหนแล้วจะมากัดอะไรกัดอะไรฮะมันจะเกินไปแล้วนะไอ้มังกรมา แค่สามสิบบาททำไปลีลาไอ้สลัดผักเอ้ยและจังหวะนี้เราซุ่มอยู่ในดงสมุนไพร มันก็กากูแอบมองมึงอยู่นะเอ้าไม่ก็จอนก็มา บางๆทั้งนั้น พูดแล้วมันเปรี้ยวปากเอาสบาดซะบ้าเจ้าวันนี้ข้างหน้าของเราเข้าปะทะเรียบร้อยก็สอยสิครับรอเหี้ยอะไรอย่าหันตัวให้พี่น้องย้อนพี่จะสอนให้น้องรู้จักเองว่าการตายอย่างเขียดมันเป็นยังไงแล้วมึงจะวิ่งเร็วไปไหนเนี่ยอาสัตว์อีกนิดเดียวแต่แต่แม่ง และจังหวะนี้ป้อมกลางแตกโดยใช้เวลาแค่สี่นาทีสุดยอดทีมอีสปอร์ตเด็กกระโปรงของกูถ้าหากว่ามีคนเข้าจังหวะนี้ซุปเป็ดสกัดจะจัดการให้เอง เข้าเลยวะใครจะเข้าให้กูบ้าง ไอ้เหี้ยหำกูสั่นดุดิกดุดิกดุดิกแล้วนะสักคนเถอะใครก็ได้สักคนเถอะน้องเอาเล็ด เอามันเอามันจังหวะนี้นะมันถึงเวลาของสกัดแล้ว อีดอกยานอ้าวชิบหายชิบหายจริงจังหวะเดะก็ไม่เห็นว่าไวโอเลตจะมาตีฟรีให้กูเลยสัตว์เอ้ยกูเข้ามาทำไมเนี่ยเฮ้ยแต่มันจะว่าแม่งเอ้ยฟิวเดอร์ซันหาพ่วงถ้ากูตายเพราะฟิวเดอร์ซันเมื่อกี้แหละมึงเอ้ยเจอครั้งหน้ากูจะจับธนูมึงหักทิ้งแล้วเอามาก่อไฟแล้วก็จะจับมึงย้อมผมเป็นสีดำด้วยจะบอกฮะเอาไม่ก็จังหวะนี้เพื่อนของเราเนี่ยโดนยำและยำแหลกไม่รู้ว่าทีมเราแจกคิวศัตรูไปหรือยังแต่จังหวะนี้เรามาเจอกับซาดิจังๆไอ้กระหังถือหอกจังหวะนี้กูรู้สึกว่ามึงเมากาวแน่ๆเลยเพราะว่ากินกาวแล้วมันช่วยมาแต่ไกลกูจะบอกว่าเอามาแบ่งกูด้วยไอ้สัสไอ้เชี่ยนี่มีความหลอนแต่ไม่แบ่งใครนี่นะและจังหวะนี้เลนกลางไม่กลางปะทะกันสงสัยไอ้ชิบหายนี่จะเมากาวอีกแล้วมั้งเนี่ย ใครขโมยถุงแก้วก็ไปและจังหวะนี้เนี่ยกูตีหมาขี้เหี้ยนอยู่ดีๆมันก็เข้ามาสามมาสี่ไอ้สลัดผักเอ้ย และจังหวะนี้พอกูจะเข้ามันก็หนีไปหมดเพื่อนกูทีมอีสปอร์ตเด็กกระโปรงมันเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยไอ้เหี้ยย้อนให้กูวิ่งไวเหลือเกินสัตว์ถ้ามึงจบเกมนี้เนี่ยไปวิ่งแข่งมาราธอนต่อได้เลยนะนั่นนะและจังหวะนี้สานิของเราตกอยู่ในที่นั่งลำบากเพราะว่าโดนแม่นางทาร่ารุมกระทืบอย่างรุนแรงส่วนนาตยาของกูนี่สาดเลเซอร์มาแบบว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยจากนั้นเธอก็วิ่งหนีไปให้กูอยู่สองคนกับสานิดและสานิดก็เป็นศพไปเรียบร้อยส่วนกูนั่นเหรอไอ้สลัดผักเอ้ยตายดิครับ
ฉันคือมิกกี้เมาส์มัสกอมัสกูมิกกี้เมาส์มั่วแล้วไอ้สัตว์
มึงเห็นความสามารถของกูแล้วใช่ไหมไอ้ยอดน้อยแต่หาว่ากูปลอมเสียงมาผู้หญิงสักวัดหนึ่งเหรอมึงเอ้ยรับรองว่ามึงขนหำลุกเนี่ย
โอ้เยี่ยมมากซุปเป็ดสกัด
แล้วกูถามจริงๆว่ามิกกี้เมาส์มาเกี่ยวเหี้ยอะไรกับเกม อาร์ วี นะตอนนี้นะและจังหวะนี้เรียวมาจีวรบินนั่นโดนซานิดของเรากระทืบเยอะรู้ทั้งรู้ว่าสู้ไม่ไหว
โอ้เยี่ยมไปเลยสกัด
มึงไปไกลๆส้นตีนเลยไอ้มิกกี้เมาส์
ฉันจะอยู่เคียงข้างนายและเป่าหูนายไปเรื่อยๆนี่แหละเอามันเลยซุปเป็ดสกัดจังหวะนี้จัดการให้ย้อนเลย
ไม่ต้องมาสั่งก็ทำอยู่แล้วนะต่อไปก็เป็นมึงและไอ้สานิดหนาปิ๊อ๋อจังหวะนี้กูมีตัวยิงฟรีตัวเดียวแล้วศัตรูมาสิแม่มึง
โอ้สกัดรีบหนีแล้วสกัดรีบหนีไป
กูก็จะบอกว่ามิกกี้เมาส์เนี่ยมันไม่ได้เข้ากับหน้าตากูเลยแม้แต่นิดเดียวนะจังหวะนี้คืออยากจะช่วยเพื่อนอยู่นะแต่ว่าเลือดกูน้อยเกิน
โอ้ไม่เป็นไรนายกลับบ้านเลย
เนี่ยเนี่ยกูเริ่มจะเกลียดเสียงมึงแล้วไอ้มิกกี้เมาส์ไปไกลๆส้นตีนนะไม่กูรำคาญ
โอ้ฉันจะไม่ไปไหนหรอกฉันจะอยู่เคียงข้างนายไม่เกี่ยว
มิกกี้เมาส์พ่องอ่ะและจังหวะที่เลนกลางแม่นางทาร่ากับแม่นางนาตยาปะทะกันอยู่ซึ่งเป็นสกัดจะไปจัดการให้เองใครก็ได้มายิงฟรีกูทีเพราะว่ากูตีไม่แรงไอ้สัตว์เอ้ยกูบอกให้มายิงฟรีไม่ใช่ให้มาลาดไอ้สลัดผัก
โอ้ไม่เป็นไรนะสกัดนายยืมเงินจากฉันก่อนก็ได้
และจังหวะนี้ศัตรูตีคองอยู่อย่างบูและมันแปลกมากที่คองทุบกูตอนกูใช้อันติอีดอกยานจากคองจะแข่งทุบจังหวะนี้กูไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่เลยทีเดียวเชียว มิกกี้เมาส์มึงลองเลียนแบบเสียงหัวเราะกูให้ดูหน่อยสิ มั่วไรสัตว์และจังหวะนี้ศัตรูหัวหดอยู่ในกระดองไม่ใช่กระดองกระดองมันต้องจำเลิกประเสริฐสีอะไรเช่นนี้ตายใส่เชี่ยย้อน สานิดมาทำเหี้ยอะไรอ้ายอ้ายอ้ายมันเอากูแล้วมันเอากูแล้วเหี้ยสะดุดดาวหาพ่องอ่ะ จังหวะนี้ จบไอ้สัตว์ต้องจบแล้วล่ะรีบแตกได้แล้วไอ้สัตว์เอ้ยลีลาหาพ่องดิขออภัยในคำหยาบล่วงหน้าด้วยนะครับพูดช้ากันไปแล้วไอ้สัตว์